บ้านทิศเหนือวางน้ำพุแล้วรวยจริงหรือนะครับทำไมถึงต้องวางเนาะทิศเหนือเนี่ยคือพลังงานธาตุน้ำน้ำอยู่กับน้ำก็กลายเป็นน้ำที่มีปริมาณเยอะมีพลังงานเยอะมีกระแสของพลังงานเยอะเพราะฉะนั้นถ้าหากจะวางกระตุ้นด้วยน้ำพุเนี่ยน้ำพุเปรียบเสมือนกับพลังงานที่พุ่งเคลื่อนไหวตลอดทำให้น้ำมีการเคลื่อนไหลวนเวียนอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นในกระแสแห่งโชคในการวางฮวงจุ้ยเนี่ยการกระตุ้นหรือการเรียกโชคด้วยพลังงานธาตุน้ำถือว่าเป็นศาสตร์หนึ่งเพราะว่าในทางศาสตร์ของฮวงจุ้ยก็ฮวงแปลว่าลมจุ้ยแปลว่าน้ำเพราะฉะนั้นเราใช้เพียงแค่2สิ่งเนี่ยเพื่อกระตุ้นให้พลังงานในบ้านไหลเวียนดีหายใจก็ดีมีกระแสที่บ้านเย็นบ้านชื้นก็ดีเพราะฉะนั้นการกระตุ้นด้วยน้ำผุดน้ำพุเนี่ยเปรียบเสมือนกับการกระตุ้นให้โชคลาภเนี่ยวิ่งไหลเข้ามาสู่บริเวณหน้าบ้านหรือตรงจุดๆนั้นทำให้จุดๆนั้นมีพลังงานที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาทำให้กระตุ้นเกี่ยวกับเรื่องโชคเข้าสู่ตัวบ้านได้ดีเช่นกันครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องจริงนะแต่คราวนี้ต้องดูทิศที่ดีและเป็นมงคลกับดวงของเราด้วยก็จะยิ่งส่งเสริมให้พลังงานนั้นส่งเสริมกับดวงของคนในบ้านได้อีกนะครับและยังไงถ้าหากคอนเทนต์นี้ดีก็อย่าลืมฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ